สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพจนาโชชน จากกลุ่มงานวัยรุ่น วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิชาการเรื่อง ห้า กระบวนการ ดูแลท้องไม่พร้อมในวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรู้ คู่ปัญหา มีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่ง ใครควรแก้ พ่อหรือแม่ ปู่หรือย่า ตาหรือยาย มาชิงสุขก่อนห่าม ไม่งามงด น่าสลดวัยเรียนรู้ คู่ทั้งหลาย รู้ไม่เท่า เข้าไม่ทัน ฝันทลาย ฝันสลาย อนาคตต้องหมดกัน ท้องไม่พร้อม หรือการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรสูงมาก เพราะการคบเพื่อนต่างเพศเป็นเรื่องปกติ เด็กบางคนมีอิสระในการใช้ชีวิต ทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้น เรื่องเทคโนโลยีการสื่อสาร ก็ก้าวหน้าการติดต่อสื่อสารระหว่างเพื่อนต่างเพศทำได้ง่ายขึ้น การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น เป็นประเด็นที่ถูกเสนอกันอย่างแพร่หลายทั้งในสื่อโทรทัศน์โลกออนไลน์ กระแสคุณแม่วัยใสเป็นดาบสองคม เพราะว่าถึงแม้ว่าจะถูกกระตุ้นให้สังคมตื่นตัว แต่วัยรุ่นเป็นวัยที่ ขาดความตระหนักแล้วก็หันมาสนใจ คิดว่าการตั้งครรภ์ในวัยนี้เป็นเรื่องปกติ ทั้งที่จริงแล้วการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ก่อนวัยอันควรอาจส่งผลเสียทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจและสังคม และอาจจะมีผลกระทบระยะยาวตามมาด้วย จากข้อมูลของกรมอนามัย พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์หญิงวัยรุ่นอายุ สิบถึงสิบเก้า ปี คลอดบุตรทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบหก คน หรือเฉลี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนต่อวัน พร้อมหรือไม่พร้อม ต้องถามวัยรุ่น หรือต้องถามใครกันแน่ ถามพ่อถามแม่ ถามครูอาจารย์ หรือ ถามผู้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข จะเห็นได้ว่าการท้องในวัยรุ่นมีมิติอื่นๆที่ทับซ้อนลงบนบ่าของวัยรุ่นหญิง และสังคมต้องการให้วัยรุ่นเดินไปตามเส้นทางที่คาดหวัง พร้อมหรือไม่พร้อม ต้องให้ผู้หญิงเป็นคนตอบเอง เพราะว่าท้องไม่พร้อมเท่าที่เราศึกษา พบว่าส่วนใหญ่จะไม่พร้อมตั้งแต่ท้อง คือการไม่ได้วางแผน อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ แต่ส่วนน้อยเขาก็พร้อม พร้อมที่จะท้อง แต่มาภายหลังเขาก็ไม่พร้อม อาจจะด้วยเหตุผลส่วนตัวหรือเหตุผลใดๆก็ตาม อย่างไรก็ตามในกลุ่มคนที่ท้องไม่พร้อมโดยเฉพาะวัยรุ่นที่ยังอยู่ในระบบการศึกษาส่วนใหญ่จะไม่พร้อม การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจะส่งผลกระทบทางด้านร่างกาย เช่นความดันโลหิตสูง คลอดก่อนกำหนด ทารกน้ำหนักน้ำหนักน้อย คลอดก่อนกำหนด ผลกระทบทางด้านจิตใจอารมณ์ของแม่วัยรุ่นเสี่ยงต่อการเกิดความเครียดและภาวะซึมเศร้า จนถึงการฆ่าตัวตาย หรือการทำแท้งเถื่อนเป็นอันตรายต่อชีวิต และในรายที่ยังเป็นนักเรียนจะทำให้ต้องออกจากระบบการศึกษา ทำให้อนาคตที่สดใสต้องหมดไป ต้องสวมบทบาทคุณแม่แทน ทางด้านสังคม สังคมไทยเป็นสังคมที่ไม่ยอมรับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ดังนั้นหญิงวัยรุ่นที่ตั้งครรภ์จะรู้สึกเป็นปมด้อยและถูกรังเกียจจากสังคม ปัญหาแม่วัยรุ่นที่ต้องแก้ไขไม่ใช่การลดจำนวนแม่ตั้งครรภ์หรือหญิงวัยรุ่นตั้งครรภ์ หากแต่ต้องขยายเพดานความรู้ กรอบทัศนคติของสังคม เพราะวุฒิภาวะทางสังคม ไม่ได้วัดด้วยวัยของพ่อคนแม่คน หากแต่วัดด้วยการกระจายทรัพยากรคุณภาพของรัฐ สวัสดิการ เพดานความคิดและกรอบทัศนคติของสมาชิกในสังคมมากกว่า ทำให้ผู้ศึกษาต้องศึกษากระบวนการดูแลหญิงตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น การศึกษาครั้งนี้เราทำเพื่อทราบความต้องการของแม่วัยรุ่นที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อม และเพื่อจัดกระบวนการดูแล กระบวนการให้บริการในคลินิกวัยรุ่น จากการทำงานคณะผู้ทำงานได้พูดคุยกับหญิงวัยรุ่นทั้งหมด สิบ คนนะคะ โดยใช้หลักพัฒนาการทางจิตสังคม แปด แปด ขั้นตามหลักทฤษฎีของเอริสัน ทำให้เราทราบถึงความต้องการและสิ่งที่วัยรุ่นต้องการขณะที่เขาขณะที่เขาตั้งครรภ์ว่าเขาต้องการอะไร ทำให้เราสรุปได้ว่ากระบวนการในการดูแลของเรา เราจะจัดให้คือ หนึ่ง รับฟัง รับรู้ เข้า เข้าถึง เข้าใจ และก็ติดตาม การรับฟังคือการที่ผู้ให้บริการฟัง ว่าวัยรุ่นท้องต้องการอะไร เกิดปัญหาอะไรขึ้นกับเขาต้องพร้อมที่จะฟังโดยไม่มีเงื่อนไข โดยปราศจากคำถามว่าทำไม เพราะอะไร ทำไมไม่รีบมา คือต้องไม่มีคำถามใดๆสำหรับวัยรุ่นในครั้งแรกนะคะ ระยะเวลาในการใช้ครั้งแรกเราจะบอกไม่ได้ว่าครั้งเดียวจะจบกระบวนการแรกหรือเปล่า เราต้องขึ้นอยู่กับความรู้ความพร้อม และบริบทต่างๆของผู้รับบริการด้วย สอง คือการรับรู้ กระบวนการรับรู้คือผู้ให้บริการต้องทำให้ผู้รับบริการ คือหญิงตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น รับรู้ว่าตอนนี้เขาเกิดเป็นปัญหาแล้ว ใครที่จะช่วยเขาได้ จะทำอย่างไรต่อไป จะตั้งครรภ์ต่อ หรือยุติการตั้งครรภ์ เราต้องทำให้เขาคิดและก็ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองว่าเขาจะเลือกทางไหน สาม คือการเข้าถึง ไม่ว่าวัยรุ่นจะเลือกทางไหน ยุติการตั้งครรภ์หรือการตั้งครรภ์ต่อ วัยรุ่นต้องเข้าถึงบริการ เข้าถึงข้อมูล ถ้ายุติการตั้งครรภ์เราก็มีขั้นตอนในการยุติการตั้งครรภ์ขั้นตอนการบริการ หรือจะตั้งครรภ์ต่อเราก็จะเข้ากระบวนการ เอ เอ็น ซี ต่อไป ทั้งนี้เราต้องทำให้เขาเข้าถึงการฝากครรภ์การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ตลอดจนถึงการคุมกำเนิดหลังคลอดด้วย ขั้นตอนที่สี่ กระบวนการที่สี่ก็คือ เข้าใจ คือผู้รับบริการต้องเข้าใจบทบาทของตัวเอง ถ้ายุติการตั้งครรภ์ก็เข้าใจผลกระทบหลังยุติการตั้งครรภ์และก็การปฏิบัติตัวหลังตั้งครรภ์ ถ้าตั้งครรภ์ต่อต้องเข้าใจถึงบทบาทของหญิงตั้งครรภ์ บทบาทของการเป็นแม่ บทบาทของ การศึกษาและรวมถึงเราจะ ร่วมวางแผนอนาคตการทำงานการศึกษาต่อไป ห้า คือการติดตาม ทางผู้รับผู้ให้บริการจะมีทะเบียนผู้รับบริการหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์อนามัยที่ สิบเอ็ด ทุกราย หลังจากคลอดแล้วเราจะมีการติดตามทุกคนที่ยังอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของเรา ผลจากการศึกษาครั้งนี้นะคะ ผู้ที่มารับบริการในคลินิกวัยรุ่นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งครรภ์ต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับการคุมกำเนิดหลังคลอด สองรายยังอยู่ในกระบวนยังอยู่ในระบบการศึกษา สี่รายศึกษาต่อในระบบกศน.ที่เหลือกำลังคิดว่าจะศึกษาต่อแต่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรแล้วก็ เรื่องของการ หาเงินนะคะ แนวทางในการ พัฒนาต่อยอดนะคะ การศึกษาครั้งนี้เราศึกษาถึงกระบวนการดูแลเฉยๆ ทุกคน ตั้งครรภ์ต่อทุกคนเป็นคุณแม่วัยใส แต่เราจะมีการศึกษาต่อถึงคุณภาพชีวิต หลังจากคลอดหลังจากการเป็นคุณแม่วัยใส ว่ามีคุณภาพชีวิตเป็นอย่างไร เราจะ พัฒนาเป็นงานวิจัยต่อไป ข้อเสนอแนะนะคะ วัยรุ่นส่วนใหญ่ มักจะใช้สื่อออนไลน์ในการ มักจะหาข้อมูลในสื่อออนไลน์ เราจะพัฒนากลุ่มไลน์และเว็บเพจนะคะ และเราสามารถใช้กระบวนการนี้นะคะ ในการที่จะดูแลคนอื่นต่อไปด้วย มีข้อคิดฝากนิดเดียวนะคะ ก่อนที่จะจบ ขอแค่คิดที่จะทำ ทำให้คิด จะได้ชีวิตและตัวตนบนทางใหม่ ก้าวเข้าสู่ทางเป็นเห็นเส้นชัย วัยรุ่นไทยใครว่าโง่โกอินเตอร์ ขอบคุณค่ะ